สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ B-MED Channel วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำเครื่องตรวจน้ำตาลในเลือดค่ะ จะเป็นเจ้าตัวนี้นะคะที่ร้านเราจำหน่ายนะคะ ในชุดนี้นะคะจะมีตัวเครื่องจะมีแถบแล้วก็จะมีเข็มแถมให้นะคะในชุดนี้ค่ะ หรือถ้าใครใช้เข็มกับแถบหมดแล้วนะคะ ที่ร้านเราก็มีจำหน่ายค่ะ เป็นแยกนะคะ จะมีตัวแถบนะคะ 50 ชิ้น แล้วก็เข็ม 50 ชิ้นนะคะ เนี่ยค่ะ เราตรวจเองที่บ้านได้ค่ะ ไม่ต้องมาที่โรงพยาบาลหรืออนามัยนะคะ เราสามารถซื้อชุดนี้ไปตรวจเองที่บ้านได้นะคะ รับชมรับฟังกันแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ
สมใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน